สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่มาตัดไหมยกคิ้วครบ 10 วันแล้วค่ะ พอดีลูกสาวมาทำก่อนค่ะ ถ้าอยากข้อหนังตาแม่ตกมาก ลูกสาวเลยอยากทำให้แม่ ก็รู้สึกยังไงคะต่างตามันจะมองเห็นชัดมากขึ้น แต่ว่ามันมีพิเศษตรงที่ริ้วรอยมันตื้นเขินมากค่ะ มันยกหน้าได้ดีจริงๆค่ะ คนรอบข้างก็ ชมมากขึ้นค่ะ มีคนสนใจมากเพื่อนแม่บางที อาจจะตอนแรกนัดกันว่ามาเป็นพรุ่งนี้จะมากัน2 คน พอดีอาม่าเขาเสียเลยไม่ได้มาเดี๋ยวนัดกันใหม่ค่ะ โอ้ ประทับใจมากค่ะ คุณหมอน่ารัก แต่โดยเฉพาะเวลาตัดไหมอะมือเบามากค่ะ เบามากเหมือนไม่รู้สึกอะไรเลย อยากให้คุณแม่ที่ดูและคนที่คอมเมนต์มาในนี้นะคะ ในเฟซนะคะ อยากให้มาทำค่ะ แต่มีผลตอบรับที่ดีมากการมองเห็น แต่โดยเฉพาะที่พิเศษสุดคือทำให้ตาเราหน้าตาเราดูดีขึ้นเด็กขึ้นด้วยค่ะ เฉียวขึ้นด้วย